สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคนเมืองลำดวน มาแล้วครับ เอาแนวทางมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่เด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งนำละให้นำแน่นะครับ วันนี้เอาแนวทางมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่านะครับ เบิ่งแล้วกะพินิจพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเป็นแนวทางว่าซั่นเถาะนะครับ เอามาต้อนพี่น้องเฮา สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้นะครับ สำหรับมื้อนี้ แนวทางมีตัวใดแน่ เอามาต้อนพี่น้องเฮานะครับ ไปรับชมนำกันพร้อมกันช่วงนี้ เชิญครับ